มาแล้วนะครับ วันนี้เราจะเมนูต่อไปคือเราจะทำ ต้มยำไม่ใช่ต้มยำนะแกงผักหนามเฉยๆนะครับแกงผักหนามแกงแบบง่ายๆของคนอีสานมีผักอะไรก็มาแกงนะครับแกงแบบง่ายๆอ่าโปรตีนเราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับแกงแบบง่ายๆใส่อะไรบ้าง ใส่เกลือถั่วล้านะครับผงชูรสเจหรือฟ้าไทยผงซุปก็ได้นะครับใส่เข้าไป บอกได้เลยว่าแล้วก็ใส่มะขามเปียกด้วยนะครับเราชอบเผ็ดชอบเค็มชอบนัวยังไงเราก็ปรุงตามใจชอบโอเคนะครับมีใบมะกรูดมีข่าแต่มีตะไคร้ด้วยนะครับใส่มันหอม เห็นไหมครับ โอ้โหน่าทานมากเลยนะครับเดี๋ยวจะคนแล้วก็แกงให้สุกนะครับ โอ้โหน่าทานมากเลย น้ำก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราชอบอ่ามากชอบน้อยยังไงถ้าอยากชอบรสน้ำก็ใส่น้ำเยอะๆนะครับ เนี่ยนี่แกงผักขมง่ายๆนะครับถ้ามีใบมะขามก็เอาใบมะขามแทน มะขามเปียกนะครับก็ได้แล้ว นะครับ ถ้าอยากซดน้ำก็ใส่น้ำปรุงรสชาติให้เข้มข้นนะครับ โอเคนะครับนี่คือแกงนะครับ แกง ผักหนามเนาะแบบง่ายๆนะครับของคนอีสานขอบคุณมากครับถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ